ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2568 ในเดือนนี้จะเกิด ปรากฏการณ์ บนท้องฟ้านั่นก็คือการเกิดสุริยุปราคา หรือว่าเรียกว่าจุดดับ ของดวงชะตาหรือของดวงดาว ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาให้ ลูกศิษย์ลูกหา FC ทุกท่านได้รับชมต่างหากแต่อันนี้เราบอกแจ้งไว้ก่อนแต่ในเดือนนี้เนี่ย มีดวงดาวพระพุธ โคจรถอยหลัง ข้ามไปอีกราศีหนึ่ง ดาวอาทิตย์เดินหน้าแล้วก็ดาวพระเกตเดินย้ายราศีมีอยู่3ราศีที่ โคจรย้ายแต่ในขณะเดียวกัน นอกจากดาวพระพุธที่เดินถอยหลังพักราศีหรือเดินเสียหายแล้วดาวพระศุกร์ช่วงกลางเดือนก็เริ่มพักมนเสิร์ตเริ่มเดินโคจรถอยหลังเหมือนกันแล้วเดี๋ยวก็มีการมนขึ้นดังนั้นดาวศุกร์ก็สวิงแต่ไม่ย้ายราศี เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่ามีดาวอะไรมั่งนะครับเริ่มต้นเนี่ย คือดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่ราศีมีนได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชตั้งแต่วันที่14มีนาคม ในขณะเดียวกันดาวพระพุธเขาเริ่มโคจรถอยหลังมาแล้วแต่จะถอยหลังข้ามราศีถอยกลับมาที่ราศีกุมในวันที่16มีนาคมและดาวพระเกตก็จะไปอยู่ที่ราศีสิงห์ในวันที่28มีนาคมดังนั้นเนี่ยเกิดโยกย้ายจริงๆอยู่3ดาวแต่โคจรวิปริตก็คือดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์แต่ดาวพระศุกร์ไม่ย้ายเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นย่อมแปลว่าจะเกิดผลกับ12ลัคนาราศีอย่างไร ติดตามรับชมรับฟังกันได้ในคลิปกันเลยนะครับ มาถึงคิวของชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวลัคนาพิจิกเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า มีแนวโน้มการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นในเดือนนี้ต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกายให้เป็นพิเศษหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นระมัดระวังอย่าขับรถเร็วระมัดระวังโรคเกี่ยวกับลมนะครับเช่นเดี๋ยว PM 2.5 ในเรื่องของโรคหวัดโรคไวรัสหรือการขับรถเร็วต่างๆมันจะมีอย่างนั้นหรือใครไปก่อสร้างเขากำลังขุดเจาะทุบรื้อฝุ่นมาเกิดเป็นภูมิแพ้ผื่นคันผิวหนังพวกนี้ขอให้ระมัดระวังร่างกายให้ดีๆมันมีแนวโน้มอย่างนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเรื่องของความรักโอเคเดือนนี้ยังเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีคู่ครองหรือคนรักจะทำตัวเป็นเด็กหรือคนที่โสดเขาบอกว่ามีโอกาสที่เด็กจะเข้ามาและแถมเข้ามานี่รอบนี้ถ้าเกิดโสดอยู่เข้ามานี่เข้ามาบุกรุกแรงเลยนะคุณต้องตารับให้ดีๆเพราะเกณฑ์จังหวะมันมาอย่างนั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็อย่างว่าเป็นพ่อแง่พอเป็นเด็กปุ๊บหรือทำตัวเป็นเด็กก็เป็นขี้งอนเข้ามาหน่อยพ่อแง่แม่งอนต้องเอาอกเอาใจกันสักนิดหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่าเกิดขึ้น เรื่องของหน้าที่การงานผมว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่อาจจะต้องลงไปดูเองในเดือนนี้นะครับคุณต้องลงพื้นที่ไปดูเองบ้างควบคุมลูกน้องบ้างดูกิจการบ้างหรือว่าตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะปล่อยมือมานานขอให้เข้าไปตรวจสอบบ้างเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่14เดือนนี้ นะครับจนถึง ประมาณกลางเดือนหน้าแต่คลิปนี้เอาแค่ครึ่งเดือนก่อนนะครับเอา14เดือนนี้ถึง31เนี่ย ระวังดูดีดูแลให้ดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวรายละเอียดเดือนหน้าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ ในขณะเดียวกันเรื่องของงานถ้าหากใครลุ้นโปรเจกต์สำคัญโปรเจกต์ใหญ่ๆใดๆก็ตาม เขาบอกว่าในช่วงเวลานี้สามารถที่จะขอพรนะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แต่คุณต้องทำบุญปฏิบัติไปด้วยคือบางคนเข้าใจว่าบนบานศาลกล่าวขอเอาถ้าคุณขอ มันได้แต่ว่าพอคุณได้ปุ๊บวันรุ่งขึ้นต้องรีบทำอย่างที่แก้ทันทีนะเช่นสมมุติคุณไปไหว้หลวงพ่อสักองค์หนึ่ง นะครับพระพุทธรูปสักองค์หนึ่งคู่บ้านคู่เมืองสักอันหนึ่งบอกเดี๋ยวคุณจะถวายไข่สัก1,000 ฟองสมมุติถ้าได้สมมุติพอคุณดีลงานไปดีลงานมาเนี่ยพอมันได้ปั๊บ พรุ่งนี้คุณต้องไปเลยนะ เพราะคุณอย่าลืมว่าบนบานเขาเนี่ยแต่คุณต้องมีกำหนดระยะเวลาให้อะไรยังไงจริงๆมันมีรายละเอียดซับซ้อนนะครับเขาให้คุณได้พอคุณผิดสัจจะเขาเอาคืนได้เหมือนกันนะจุดนี้มันมีดีมีร้ายอยู่ส่วนหนึ่งดังนั้นเราก็เลยบอกว่าอย่าได้บนบานศาลกล่าวเอาเป็นขอพรดีกว่าเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ทำมาหากินทำตามปกติแต่ก็สวดมนต์ภาวนาไปเรื่อยๆผมว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีเพราะจะมีตำแหน่งมุมดาวส่วนหนึ่งเขามาเอื้ออำนวยประกอบผลในเรื่องของการส่งเสริมหน้าที่การงานของคุณคุณอาจจะไปไหว้พระประจำตระกูลที่บ้านนับถืออย่างนั้นก็ได้ก็สุดแท้แล้วแต่ความศรัทธาแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่มีแนวโน้มโอกาสประสบความสำเร็จได้สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกของเดือนมีนา 2568 นี้ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางเลิกใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ